สวัสดีค่ะ เย้ มาม่าโอจากร้านเซญ่าช๊อปนะคะ วันนี้มาม่าโอจะมา นี่เลย Xmas Snowy ค่ะ อ่า วันนี้เราจะมารีวิวอันนี้กันนะคะ มีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน มีนี่ค่ะ สีเขียว อันนี้สีม่วงค่ะ แล้วก็อันนี้สีแดงนะคะ น้องๆคงงงว่าสีต่างกันตรงไหน ต่างกันที่กางเกงค่ะ เห็นไหมคะ อ่า ต่างกันที่กางเกง นี่ค่ะ แล้วก็ถุงด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นรูปต้นคริสต์มาสนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เขียนข้างล่างว่า Snowy แล้วก็ Xmas นะคะ ซ้ายขวาจะเป็นต้นคริสต์มาสทั้งหมดเลย เป็นห่อสีแดงสลับกับสีเขียว แล้วก็มีเหมือนหิมะกลมๆนะคะ เต็มห่อเลยค่ะ และข้างหลังนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีเขียนว่าที่มุมด้านบนนะคะ Xmas Snowy ค่ะ ผลิตร่วมกับ Delightful Boutique แล้วก็ i-bloom นะคะ ผลิตด้วยกัน สอง บริษัทค่ะ ข้างหลังจะเป็นห่อสีแดงๆ แล้วก็เป็นรูปหิมะสีขาวนะคะ เรามาเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดพร้อมกันเลย ถุงก็จะเป็นลักษณะเป็นถุงกาวนะคะ นี่ เวลาเปิดต้องระวังนะคะ ค่อยๆดึง เพราะว่าด้านข้างมันจะฉีกง่ายอะค่ะ อุ๊ย กลิ่นออกมาแล้วว่า นี่สีอะไร อันนี้สีแดง เรารีวิวสีแดงก่อนนะคะ จะดูว่าสามสีกลิ่นเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ โอ้ย กลิ่นหอมออกมาเลย นี่ น่ารักมากเลยค่ะ มีมงกุฎสีเหลืองด้วย แล้วก็เป็นหูสองข้างนะคะ สีขาวแล้วก็แต้มด้วยสีเหลือง นี่แล้วก็เป็นจมูกสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีเส้นสีน้ำตาล จมูกสีดำ แล้วก็ตาสีดำสองข้างนะคะ ใส่กางเกง สีชมพูค่ะ แล้วมีกระดุมสีเหลือง แล้วก็ตรงมือกับตรงเท้านะคะ เป็นสีชมพูค่ะ นี่หันให้ดูรอบๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ อ่า น่ารักเนาะ หมีหัวโตตัวเล็ก เรามาดูกลิ่นกันนะคะ อุ๊ย กลิ่นหอมมาก อืม หอมจังเลย หอมหวาน ค่ะ สีแดงขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อมาเรามาดู ชวง สีม่วงกันบ้าง ห่อเหมือนกันเลยนะคะ แพ็กเกจ ข้างหลังก็เหมือนกันค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าต่างกันตรงที่กางเกงอย่างเดียว เรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่า ชูวับชูวับชูวับ มีอะไรนะ อ้าว ว้าว นี่ค่ะสีม่วง มีมงกุฎเหมือนกันเลย หูสีนี้ ปากตาสีนี้เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็กางเกงสีม่วงตามนี้นะคะ อ้อ ลืมบอกไป ว่านี่ค่ะ น้องหมีมีหางด้วย มีหางอยู่ข้างหลังนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่เลย นี่ค่ะ ลืมบอกไปเลย ว่ามีสัญลักษณ์ของ เอ่อ i-bloom นะคะ ร่วมกับ Delightful Boutique ด้วยค่ะ จะเป็นรูป บี บี วงกลม และเขียนข้างล่างว่า Bloom นะคะ เป็นอักษรแบบนี้ มีทุกตัวเลยค่ะ สีแดงก็มีเหมือนกัน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะ ลืมบอกไป นี่ กลิ่นมั่ง อ้าว กลิ่นไม่เหมือนกัน คิดว่ากลิ่นเหมือนกัน ใช่ กลิ่นไม่เหมือนกัน อันนี้กลิ่นจะอ่อนกว่า อันนี้กลิ่นจะแรงกว่านะคะ กลิ่นคล้ายๆหมากฝรั่งเลยอ่ะ อันนี้กลิ่นจะหวานกว่า อันนี้กลิ่นอ่อนลงมา มาดูสีนี้บ้างค่ะ สีเขียว แตนแตนแตนมาเปิดด้วยกันดีกว่า มาดูสีเขียวกันบ้างนะคะ น้องหมีกางเกงเขียว นี่ น้องหมีแบบนี้ โอ้ อันนี้กลิ่นหอมมาก สีเขียวกลิ่นเหมือนกลิ่นเมลอนเลย นี่ค่ะ เหมือนกันเลย เห็นไหมคะ หมุนให้ดูนะคะ นี่ ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ บ้างด้วย นี่ค่ะ มีสัญลักษณ์เหมือนกันเลย บี บี นะคะ เป็นวงกลม แล้วเขียนข้างล่างว่าบูมเหมือนกัน อันนี้หอมอ่ะ หอมกลิ่นเมลอน กลิ่นโชยมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มาม่าโอจากร้านเซญ่าช๊อป ขอจบการรีวิวน้องหมีสามสีเพียงแค่นี้ก่อน วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก่อนลาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการคุยกับมาม่าโอนะคะ และน้องเซญ่า ไลน์มาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นี้ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ อันนี้ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนกับน้องหมี บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ บาย